สำหรับวันนี้ซันก็พาท่านผู้ชมมาดูปลาอยู่ที่ร้านเป็นซึ่งร้านนี้เป็นปลาสวยงามนะคะ เราจะพาทุกคนไปติดตามนะคะว่าวันนี้ซันได้ซื้อปลาอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ เราไปติดตามที่บ้านกันเลยนะคะ นี่ไงครับอาหารปลา
อืม โอ้ อันนี้ออสการ์นะครับ ส่วนด้านล่าง ทองแพนด้า ถัดไปเป็น เสือสุมาตรานะครับ ตัวเล็กๆ แล้วก็มี นกแก้วบลู ไทเกอร์นะครับ อ่ะ มีลักเล่ด้วย นะครับ ส่วนด้านล่างก็มี ปลาเทวดา จากนั้นก็จะมีพวกหางนกยูง นะครับ ตัวเล็กๆตัวจิ๋วตัวจิ๋ว ข้ามมาอีกฝั่งนะครับ ก็จะเป็น ชักเกอร์เผือกนะครับ
เนี่ยเจ้าชักเกอร์สวยอะค่ะ
อ่ามีปลาแดงด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่จริงๆมันเป็นปลากระแดงนะ
อ่า มีปลากระแดง มีสายน้ำผึ้ง
แม่ แม่อันนี้เขาเรียกว่าปลากระแดง
อ๋อ
สีสวยเลยจ้า
มีปลาทองนะครับ อืม
แล้วก็มีนี่นี่
ปลาทองโอ้ข้างบน ข้างบนมี
มีปลาหมอสีแล้วก็ปลาตะเพียนยักษ์เลย
มีปลาหมอสีนะครับ
แล้วก็มีปลาตะเพียน
มีปลาแรดเผือกด้วย มีปลาตะเพียน
แล้วก็ปลาฉลามหางไหม
อ่า ฉลามหางไหม
แต่มาดูมีปลาทองแพนด้ามีปลาทอ้งแพนด้าด้วย
โอ อ่า
เพราะ มีปลาทองแพนด้าด้วย
อ่า ปลาหมอสี อ่ะ เดี๋ยวเรา มาดูครับว่าวันนี้จะสุกัสจะมารับน้องๆอะไรไป เลี้ยงบ้าง อ่า ติดตามนะครับ ส่วนบ่อนี้นะครับ ปลาคาร์ฟ
ตอนนี้เป็นปลาคาร์ฟ
อื ม สวยสวยสวย
แล้วก็มีปลาคาร์ฟจิ๋ว
อ่ามี
ดูเหมือนเด็กเลยอะเหมือนเด็กเลยอะ
มีปลาคาร์ฟจิ๋วด้วยสวยสวยมากเลย
ปลาคาร์ฟจิ๋วเหมือนเด็กเลย อ้าวตัวนั้นตายแล้วตัวเนี้ย ตัวนี้ตายแล้วตัวนั้น
อ๋อ อืมสงสัยชอบน้ำนะครับ
นี่ไงเห็นไหมเป็นตรงปาก เดี๋ยวขยายให้
อ่ะ ทางนี้ก็จะโตขึ้นมาหน่อย
เป็นตัวยักษ์ตัวยักษ์เลย
โอ้นี่ปลาคาร์ฟนางฟ้าด้วย
ปลาคาร์ฟนางฟ้าหางตัว
หางยาวเป็น
อ๋อตรงนี้โซนนี้เป็นปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟนางฟ้า
พวงเลยนะครับ อ่ะ
แล้วก็มาตัวนี้
ส่วนข้างบนเป็น
ปลามังกร
ปลามังกรหรือปลาอาโรวาน่า
แล้วก็ปลาหมอสี
แล้วก็ปลาหมอสีนะครับ
แล้วก็มาทางตรงนี้ด้วย
อ้าว
ในคนภาษาก็
เราเลือกจะปลาอะไรลูก
ตัวหนึ่งล่ะ
เราเลือกปลาอะไร
ได้ออกปลาเทวดา
ปลาเทวดาได้กี่ตัวแล้ว
ได้สาม
สาม
สามตัว
ตัว
เทวดาจะได้ไปอยู่กับ
อ่าโอเค
แต่ว่า
ปะการัง
อีกตัวหนึ่งอะไรนะ ชักเกอร์สามตัว
นี่ไงเทวดาสามตัวครับ
เป็นไงสวยๆขนาดนี้เลยเป็นไงเป็นปลาชักเกอร์นะคะเราจะมาดูการตักเจ้าชักเกอร์
อ่า
เราจะเลือกตัวใหญ่ไหม
อ๋อซักเกอร์
ดู
อยู่ด้วยกันได้เนาะ
เจ้าชักเกอร์เผือก
ค่ะเพราะอันนี้มันดูดฝุ่นเฉยๆพี่
ซักเกอร์เป็นปลา
นี่อู้
มาดูดฝุ่น
เป็นปลาดู
โอ้
ถ้าอยู่ด้วยกันได้
สี่ตัว
ซักเกอร์อ่
ก็ซื้อไปด้วยกันอีก
สี่ตัวสี่ตัว
า
สี่ตัวลบตัวหนึ่งลบตัวหนึ่ง
อืม เอาสามตัวเหรอสามหรือสี่สาม
สามสามสามเอาสามตัว
สามตัว
นี่
โอเค
ได้แล้วจากชักเกอร์
ครับ
นี่
เอาสองสีเลย
อ่าตอนนี้เราจะเอาอะไรลูก
วันนี้ เอาเอาเจ้าออสการ์นะคะ ตัวละห้าร้อยใช่
อ๋อ
ฮะ
ตัวละห้าสิบตัวละห้าสิบ
ไม่ใช่
เอาสีอะไร
อ่ะเอาสีอะไรลูกเอาสีอะไร
สีเอาสีเผือก
เอาตัวนี้ไหมมันโตกว่าเพื่อนนะนี่
เอาสีเผือกเอาเอาตัวโต
เอาตัวโตกับเพื่อนนะครับ อ่า
เราจะมาดู
อ่าอ่าขยับนะ
ดูดู
อืม
เร็วมากเลยอ่ะ
ดูเอาสองเอา
อืม
เอาสองสีไหม
ใช่เอาสองสี
สองสี
สองสีเลย
ชึบชึบชึบ
ได้แล้วตัวหนึ่งเออเออเดี๋ยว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 
ยังไม่ได้
เร็วเร็ว
อืมโอ้โห
โอ้โห กระเด็นเลย
น้ำกระเด็นกระดอนเลย
โดนเต็มเต็มเลย
ทีนี้ตัวสีเผือกใช่ไหม
ต่อไปก็สีเผือก
เอาตัวนี้ไหมคะพี่มันโตกว่าเพื่อน
ครับตัวสีเผือก หนึ่งตัว อื
โอ้โห กระเด็นเลยโอเค
อกระเด็นโอเค
ได้ละ
อ่า ออสการ์
มี
อ่า
ปั๊มเพิ่มอีก ถ้าตัวเองรู้จักดูแลดีๆมันไม่ใช่ตัว
เอาเทวดาเพิ่ม
ลายเหลืองนี่พี่เอาไหมคะนี่ดำเหลืองนี่
ครับ
มีความตาแดง ไปล้างไปล้างที่แบบ
ชื่อ อ่า เอาเทวดาเพิ่ม เอาเป็นลายดำขาวก็ได้ครับ ดำขาว
ดีใจเหรอ
เจออีกแต่เขา
อืมเข้าไปแล้ว
เอาโอ้โหสี่ตัวเลยเหรอกี่
อ่า
สีอะไรอีกคะเอาในลายอ่ะ
ตัว เอา
เอาลายแล้วเมื่อกี้ อะไรอีก
นะ ตัวโตๆเลย
อันนี้ไหมพี่
สีขาวกี่ตัว
ใช่ตัวโตๆนะ
กี่ตัวเนี่ยไหมคะ
เอาสีขาวก่อนก็ได้
เอาตัวนี้พี่หรือเอาขาว
มีเอาขาวครับขาว เพิ่งได้ขาวไปตัวเดียว
ขาวนี่ได้ไหมพี่
ได้
ไม่มา
อืม อ่า
เอ้ยเนี่ย
โอเคครบแล้ว อ่าพร้อมแล้วนะครับสำหรับเคลื่อนย้ายบ้าน
อันนี้อาหาร
อืม
เทวดา
<laughs> เออ
ถ้าเป็นพวกซากุระแบบปลาเทวดา
ครับคลิปนี้สตันก็ได้ปลามาแล้วนะคะมีทั้งหมดสามชนิด ซึ่งวันนี้สตันได้ ได้ออสการ์มานี่
อื
ตัวสีนี้เป็นลายสีแดงๆสีแดง
เออ
และแล้วก็ซันก็ได้ชักเกอร์มานี่
ชักเกอร์ด้วย
นี่ไง
อ่า เอาเอากลับขึ้นไปลูกใส่ขึ้นไปเหมือนเดิม ระวังหล่นแตกนะ
และสุดท้ายก็
แล้วก็สุดท้ายคือปลาอะไร
ปลาเทวดา
ปลาเทวดา อ่าโอเคครับอ่าเอาขึ้นเดี๋ยวเราจะไปปล่อย
ตัว ไป
น้องปลากันนะครับอ่าพร้อมแล้ว
แล้ว วันนี้ก็จะก็จะเอาไปปล่อยในในตู้กันนะคะ
พร้อมแล้วก็กลับบ้านกันเลย
พร้อมแล้วก็ พร้อมแล้วก็กลับบ้านกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ ก่อนที่จะมาปล่อยปลาลงตู้ฉันจะพาพามามาปรับสภาพน้ำก่อนนะครับ นี่ครับถุงก็เอา
เราจะเอาอะไรลงก่อน
เอาเจ้า
เทวดาเหรอเทวดาจะลงข้างล่างข้างบน
เทวดาเทวดา
ลงข้างล่างหรือข้างบนข้างล่างใช่ไหม
ด้านล่าง
อ่าเดี๋ยวเอาไปก่อน
ข้างล่าง
อ่าดูสิ
ใส่
วางยังไงเอาวางนอนลงไปเลย
นี่
วางนอนลงไปเลยลูกนอนไป
วางนอนลงไป
อ่า
ที่นี่
แต่ว่าน้ำมันน้อยอ่ะปลามันเลยตะแคง
อันดับที่สองก็เป็น
เราอาจจะต้อง
ออสการ์นี่ไง
ไหนหน้าตาออสการ์เป็นยังไง
เนี่ย
ตั้งแบบนี้
หน้าตาจริงแต่ที่ก็ดูในทีวีนะมีตัวใหญ่เลยนะครับ
อือฮึ
แต่ที่ร้านเนี่ยเขาทำเป็นตัวเล็กๆมีอยู่สองสี
อ่าอย่าเพิ่งนะแป๊บนึง
นี่ ตัวนี้สวย
ตัวไหน
ทุกคนครับตัวสีขาวสวยมากเลย
อ่า
อืม
ลายสีส้ม
อ่ะ ต่อไปคืออะไรครับ
ต่อไปก็เป็นชั้นที่สอง
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ
โอ้จะโดนกระดาษไหมเนี่ย
วางตรงนี้ วางตรงนี้ อ่าลงไป อ่ะเดี๋ยวพ่อจะขยับมาให้ อ่าต่อไป
ต่อไปสุดท้ายก็เป็นเจ้าชักเกอร์ นี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
กี่ตัวชักเกอร์กี่ตัว
สามตัว
ตัวใช่ไหม
ได้น้องมาสามตัวได้เจ้าชักเกอร์มาสามตัว เนี่ย
อ่ะ วางอยู่ด้วยกัน ตรงนี้
อยู่กันตรงนี้ครับ จะโดนไหน
อ่าปล่อยเลย
นี่
แล้วก็ปล่อยให้ปรับสภาพ
ก่อน แล้วทีนี้เราก็จะไปกินไปนั่งกินข้าวเสร็จแล้วก็
สักสิบถึง
เราไปกินข้าวเสร็จแล้วก็มาปล่อยปลาลงตู้นะครับก็จะ ออกมาเป็นสวยงามนะคะ
เปิดเปิดออกซิเจนให้ไหม
เพิ่มออกซิเจนด้วย
เออเปิดเลยเปิดเลย
อ่าลองเปิดให้ดูสิ
อ่า
ตอนนี้
พร้อม
ตอนนี้ดูเหมือนปลามันกำลังตกใจเนาะ มันกำลังว่าเอ๊ะฉันอยู่ไหน ฉันทำอะไรอยู
เอาเธออยู่ในใน
่ เออแม่ว่า
ในในน้ำทะเล
ฮะอุ้ยมีปะการังด้วย
อืม ปูปลามีปะการังด้วย
กำลัง แต่ว่าตู้เนี่ยมี
ออสการ์มันกำลังตกใจ
แล้วก็แล้วก็เจ้าชักเกอร์
ใช่ไหม
หน้าเหมือนเอเลี่ยนเลยชักเกอร์อ่ะ
เราดูดิดูหน้ามันดิ ดูทำไมปากมันดูดอย่างนั้นน่ะ
โอ้ทุกคน ทุกคนดูหน้าชักเกอร์นี่เหมือนเอเลี่ยนเหมือนหน้าเอเลี่ยนเลย หน้าเหมือนเอเลี่ยนเลยแต่ นะครับลงข้างล่างล่างลงข้างล่างมา
อ่าลงข้างล่าง
แต่อันนี้เป็นหัวกะโหลกมังกร แต่เจ้าเทวดาก็ตกใจตาโตเลย
โอ้โหเสียงเครื่องขึ้นหรือลงเนี่ย
ลง
เหรอ ดูเทวดากำลังตกใจใช่ไหม
นี่ นี่ไงอ่าเดี๋ยวจะเปิดออกซิเจนแล้วนะครับ
ถ้ามันสวยถ้ามันโอเคเดี๋ยวเราจะไปเอามาอีกฝูงหนึ่งเลย
อีกฝูงหนึ่ง
ใช
เอาเป็นตั่วเอาเป็นต่อไปเอาเป็นทองปลาทองแพนด้า
อ่ะรอบนี้เรา test ก่อนเนาะ ถ้ามันสวยเดี๋ยวไปเอาปลาทองแพนด้ามาอีก
พร้อมไหมล่ะ
เปิดเลยครับเปิดเลย
พร้อม ตึ้งนี่
ตืดตืดตืดมาแล้ว
นี่เป็นความสวยงามนี่มาแถวนี้
เหรอ
นี่เป็นความสวยงามนะคะ นี่
ตอนนี้ปลามันกำลังสงสัยเอ๊ะฉันอยู่ไหนทำไมมีปะการังด้วย ดูหน้าตาซักเกอร์ค่ะ
นะครับ มาดูปากดิมาดูปากตัวนี้ ดูปากตัวนี้ นี่มาดูใกล้มาดูใกล้เนี่ยปาก ปากเนี่ยแหวะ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 
หน้าตาตลกมากเลย
ปากปากหน้าตาเหมือนเอเลี่ยน หน้าเหมือนเอเลี่ยนเลย นี่ครับ เดี๋ยว รอถ้าเขาบอกต้องครบสิบห้านาทีนะคะ ระหว่างรอสิบห้านาทีสกายก็จะไปกินข้าวก่อนนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ห้าโมงแล้วนะคะ
หิวหรือยัง
เริ่มหิวข้าวแล้วครับ
เหรอ
หลังจากไปกินข้าวเสร็จแล้วสกายจะพาทุกคนมาปล่อยปลาลงตู้กันเลยนะครับ
มาปล่อยอีกเนาะ โอเคงั้นไปไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าวก่อนนะครับ แต่ว่าดูแล้วเหมือนตัวออสการ์หน้าเหมือนปลาหมอเลยเหมือนปลาหมอเลย ครับตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ เราจะมันปล่อยปลาแล้วนะคะ เรามาจะเรามาดูกันว่าปล่อยปลาออกมาจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ
จะปล่อยอันไหนก่อน
เอาข้างบน
ไหนเอาถุงไหนก่อน
บนล่าง เจ้า เจ้าออสการ์
ออสการ์ใช่ไหม
เราจะมาปล่อยเจ้าออสการ์ก่อนนะครับ เรามาดูว่าเจ้าออสการ์นี่จะว่าย ว่ายได้สวยขนาดไหนนะครับ
อืม
ดูกันเลย
อ่ะเดี๋ยวรอปล่อยเดี๋ยวรอปล่อย
ดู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  นี่โอ้โห
อ่า
โอ้โห
อาจับลูก
อ่า
จับแล้วก็ให้ปล่อยนอนราบไปกับ ยกขึ้นมาสิลูกยกขึ้นมาจับก้นถุง จับก้นถุง อ่าเอาถุงลงไป อ่า อ่าก็ยกดึงขึ้นสิเอาถุงขึ้นเอาถุงขึ้นดึงขึ้นลูกดึงขึ้น อ่า ปล่อยลงไปแล้
นี
ว
่ ไปแล้วนะ ครับเจ้าออสการ์
อืม
อ่าไปละ
นี่เจ้า เป็นไงน้องสวยมากเลยเจ้าออสการ์
สวยสวยสวย
สกัดชอบสองสีเลย
น้องกำลังงงว่าเอ๊ะ
สี
เรากำลังอยู่ทะเลหรือเปล่า
ไม่
อืม
ใช่เรามาอยู่ในเมืองปักกะลังเปล่า
ก็นั่นไง
มาอยู่ในเมืองกับปักกะลังเปล่า
อ่า ต่อไป
ดูไปไปดูชักเกอร์
อ่าต่อไปเป็นชักเกอร์นะ
ชักเกอร์เนี่ยเหมือนปรากฏมากเลยชักเกอร์เหมือนปรากฏมากเลยอ่ะ
อ่าปล่อยเอง
ปล่อยเจ้า
ทำเหมือนเมื่อกี้อะลูกทำเหมือนเมื่อกี้
ทำเหมือนเมื่อกี้ ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยดึงขึ้นเลย
อุ้ยอุ๊ยมันติดหนึ่งตัวโอ้โห
อ่า
นี
ไปละ
่ เป็นไงทุกคนเจ้าชักเกอร์น้อยของเรานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยมีตัวหนึ่งมันมาแอบซ่อนตรงเนี้ย
เออ
ต่อไป
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งก็มาตัวแอบตรงเนี้ย
สวย เออ
มาซ่อนตรงเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เอฉันกำลังอยู่ไหนนะเนี่ย
อืม
งงง
เอ้าเธอมาอยู่ในเมืองปักกะลังไง
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะเห็นสองตัวอ๋อนี่ไงนี่อีกตัวหนึ่ง
ตรงกลาง
อ๋อน้องซ่อนอยู่ตรงนั้นอะ อ่า
เดี๋ยวมันก็จะขยับนะ
อ่าได้ละ อ่า
อีกตัวหนึ่งก็มี อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เหมือนปรากฏมากเลยอ่ะ
ใช่ ครบสามตัว อ่ะครบละเดี๋ยวมาดูตู้ข้างล่าง
เรือ
ปิดฝาเลย
เจ้าเทวดา เทวดานี่นะเป็นปลาที่ชอบไปอยู่
เทวดาชั้นต่ำเหรอ
เทวดาไปอยู่เฝ้าพระอินทร์เลยนะครับ
<laughs> เหรอเหรออ่ะ
เทวดาไปอยู่เฝ้าไปเฝ้าพระอินทร์เลยนะครับเจ้า
ต่อไป
พระเทวดานี่ไปอยู่ไปเฝ้าพระอินทร์เลยนะครับ
โอ้ยพูดอะไรเยอะแยะอ่ะไป
อ่าต่อไปก็จะปล่อย
ปล่อยเจ้าเทวดานะ
อ่า
เฝ้าพระพระอินทร์นะครับเจอเทวดาเจ้า เฝ้าพระอินทร์
อ่า
ตัวนี้มีเราซื้อมากันกี่ตัว
หกตัว
หกตัวใช่ไหม
ตอนแรกไซคิดว่าจะเอาสามตัว
อ่า ปล่อยเลย
เหรอแต่กลัวมันเหงาเนาะไม่มีเพื่อนเนาะ
ใช่
ไม่ต้องยกขึ้นก็ วางลงไป วางลงไปอย่างนี้ดันไปทางโน้นอ่าแล้วก็ยกค่อยๆยก ก้นถุงขึ้น อืม ค่อยๆค่อย
เจ้าเทวดาจะออกมาเลย นี่ไง
ๆอ่า
ว้าว
ถือว่าเป็นฝูงสวยมาก
ตอนนี้เขากำลังงงกับบ้านใหม่ของเขา
เนี่ยเขาว่ายสวยมากเลยไหมคะ
เฮ้ยมีอะไรกระดุกกระดิกมาด้วยอ่ะ
ไหน
สีดำๆอ่ะสีดำๆเห็นปะ
ไหนไหน
เห็นไหมอ่ะพ่อสวยนะเนี่ย
อืม
เขากำลังงงๆอยู่
เดี๋ยวปิดฝาก่อน
ตอนนี้เขากำลังงงๆอยู่
อ่าเป็นไงสวยไหมครับ
ให้มันชินให้ปรับสภาพ กับตู้ใหม่ซะก่อน
อืมให้เขาชินก่อน
นี
เห็นไหม่เขาเขากำลังตกใจหรือเปล่าเขาไปอยู่รวมกัน
อืม
ในฝูงของเขา
เอาเธอก็มีเพื่อนอยู่ไง
อ๋อเพื่อนเขาก็เยอะอยู่เนาะ เห็นไหมเห็นไหม
แต่ว่าไม่ได้มีไม่ยอมมาแถวนี้เลย
ตอนนี้กำลังทำความเคยชิน มีขาวๆมาสองตัวเนาะ
ไม่ใช่มีตัวลายๆมีตัวลายๆขาวดำขาวจุดดำ
ใช่ไหม
อ่าโอเค เอา ทีนี้ อ่ะ
สำหรับคลิป พาท่านผู้ชมเลี้ยงปลานะคะก็ก็จบลงไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้สกัดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย